สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam U S A ค่ะ วันนี้ตาโจกับยายมะลิจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่สี่ ไปดูกันเลยค่ะว่าฉีดวัคซีนแล้วจะมีอาการอะไรหรือเปล่า อืม นี่ค่ะตาโจ อืม ไปด้วยกันสองตายาย ไปฉีดวัคซีน หลังจากฉีดวัคซีนเสร็จแล้วยายมะลิกับตาโจก็จะไปซื้อแอร์ เพราะว่าแอร์ที่ร้านยายมะลิเสียตอนนี้ยายมะลิร้อนมาก ทำกับข้าวไปก็ร้อนไป <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตน ก็เลยให้ช่างเขามาดูเมื่อคืนนี้ ช่างเขาบอกว่าซ่อมไม่ได้ ยายมะลิก็เลยจะไปซื้อแอร์ใหม่ค่ะวันนี้ ก็เลยหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็จะไปซื้อแอร์ด้วยเนาะ อืม โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้ยายมะลิกับตาโจก็มาถึง ที่จะไปฉีดวัคซีนแล้วเนาะ ไปดูกันว่า ฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นยังไงอ่าไปกันเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะเออตาโจเดินตามหลังมาแล้วอืมไม่รู้คนเยอะหรือเปล่าวันนี้
Yeah, so what they just I think.
ฮะ
Come on.
ไปแล้วตาโจ นี่ค่ะ มาฉีดในโรงพยาบาลทหารค่ะทุกคน นี่โรงพยาบาลของทหารที่กวมเนาะถึงแล้วค่ะ เข้าประตูเลยค่ะ ตอนนี้ตาโจกำลังจะเขียนแบบฟอร์มไปฉีดวัคซีนกับทุกคน ยายมะลิไม่ได้ฉีดวัคซีนเขาบอกว่าอายุไม่ถึง เขาฉีดวัคซีนเข็มที่สี่เฉพาะคนที่แบบว่าห้าสิบขึ้นไป ถ้าไม่ห้าสิบเขาไม่ฉีดเข็มที่สี่ให้ ยายมะลิก็เลยไม่ได้ฉีดวัคซีน ได้ฉีดแต่ตาโจคนเดียวตอนนี้ ตอนนี้ตาโจก็กำลังเขียนแบบฟอร์มอยู่ ยายมะลิก็เลย เป็นอันว่าพาตาโจมาฉีดวัคซีน
Oh, I gave up my shot.
It's okay, they gonna fill up for you. It's okay.
So, so basically, it looks like it's the fourth one, but the first two doses are your primary.
So, so for me, so just wait until uh, they announcing for the age of mine.
Um, so it may be different if you go to a different hospital because I don't know if they're already allowing those that are below fifty. But in this specific hospital, as of right now, we can only give it to fifty and above unless you're immunocompromised or if you had J and J for your booster.
What do you mean J and J?
Uh, Johnson, the other, yeah, the one, the one dose.
Oh, I don't want I don't want to mix. <laughs>
Yeah,
uh-huh.
so that's the only time you can get your.
Because my take the first shot is uh, Moderna already. I don't want to mix.
You already got your booster, right?
Yes.
Yeah.
Mm.
So if you are, are, want, are wanting to get it here in the hospital, we'll have to wait until they announce that we're able to do that.
Oh, okay.
Yeah, you know I'm scared of needles and you're prolonging it.
<laughs> There we go.
She's done already.
Just ten more after this.
Yeah, but you,
<laughs>
didn't you see me close my eyes?
You're good.
<laughs> ตาโจ แกกลัว
You see what I said?
Here you go.
แกกลัวเข็มค่ะ โอเค thank you very much.
You're welcome.
Okay, bye.
Bye.
ตอนนี้ก็ฉีดตาโจก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังนั่งรอสมัครหมอให้ตาโจตาโจเขาไม่มีหมอส่วนตัวตอนนี้ก็เลยนั่งรอสมัครหมอให้ตาโจอยู่ อืม
<laughs>
ตอนนี้ตาโจก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ยายมะลิกับตาโจกำลังจะไปซื้อแอร์เนาะ ซื้อแอร์เพราะว่าแอร์ที่ร้านยายมะลิพัง <laughs> ก็เลยต้องไปซื้อแอร์ ถ้าไม่มีแอร์ที่นี่ร้อนมากค่ะทุกคน ทุกอย่างต้องมีแอร์ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
Here, but if you want to go to the details, we we can check it.
นี่ค่ะ มาถึงร้านแอร์แล้วค่ะ
Sure. Alright, okay.
ตอนนี้กำลังจะดูแอร์อยู่ว่าจะเอาแอร์ตัวไหนดี
So that's the, the, the customer doesn't have the
อืม อืม
Because like they're doing their, I guess, renovating their house right now, and they're getting all the power boxes, the
yes.
อืม
disconnects
Oh, okay.
Yeah, so they just wanted to check like what's the
นี่ค่ะ
for
นี่ร้านขายแอร์
Okay.
thirty thousand.
Yeah.
ตอนนี้อยู่ที่นี่ เขาก็
The thirteen thousand, I think we don't have that.
มีแอร์หลายอย่าง มีแอร์ใหญ่แบบนี้ อืม มีแอร์เล็กแบบนี้
Oh, no problem.
อืม
No problem. That's what I'm here for.
อืม ตอนนี้เขากำลังลดราคาค่ะ อันนี้เขากำลังลดราคาแอร์ที่นี่ อืม อืมค่ะ นี่คือร้านแอร์ยายวันนี้มาถึงร้านแอร์แล้ว ที่นี่เขาก็มีขายหลายอย่างนะทุกคน มีแอร์ ก็มีเครื่องซักผ้า ก็มี อันนี้มีทีวีด้วย อืม มีทีวี แล้วเขาก็จะมีแอร์ แอร์แบบใส่หน้าต่าง นี่ค่ะนี่คือแอร์ใส่หน้าต่าง อืม เขาก็มีทีวีด้วย ขายทีวี ขายทีวี ขายตู้เย็นด้วยค่ะทุกคน อืม นี่ก็เป็นตู้เย็น ตู้เย็นก็มีหลายแบบค่ะ มีตู้แช่ด้วย ตู้แช่แข็งก็จะเป็นแบบนี้ อืม อันนี้ ตู้แช่แบบตั้ง นี่ค่ะ อืม อืม ใหญ่มาก นี่ค่ะตาโจกำลังจะเขียนแผนที่ให้เขาไปติดตั้งแอร์ให้เนาะ นี่ อืม กำลังจะเขียนแผนที่ แผนที่ไปที่บ้าน ให้เขาไปติดแอร์ให้ นี่ค่ะเขากำลังลดราคา เดี๋ยวพามาดูราคานี้ชอบอันแค่อันใหญ่ แช่ใหญ่ที่จริงหกร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเหลือแค่สามร้อยเก้าสิบเก้านี่เขาลดเยอะเลยค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ อืม อันนี้แปดคิว แปดจุดเจ็ดคิว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหลือแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
It's gonna be an upright freezer.
อืม อืม
You don't like these upright freezers, huh?
อืม อันนี้เขาลดราคาเยอะเลยค่ะทุกคน อืม That's a freezer, right? That's a freezer.
Yeah, but it's upright.
อือฮึอืม
It's not bad price.
อือฮึอืม
They're affordable prices.
อือฮึ
Um,
อืม ตัวนี้ที่นี่เขาลดราคาเยอะเลย อันนี้ตู้แช่แบบตั้งใหญ่มาก จริงๆมันพันเหลือแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าถูกมาก นี่ค่ะ ช่างกำลังจะเอาแอร์ยายมะลิออกแอร์แอร์ยายมะลิพังนะคะทุกคน ตอนนี้ช่างเขากำลังจะเอาแอร์ออก
Wala, bumigay na yung ano talaga.
Ah.
ยายมะลิซื้อแอร์ตัวใหม่มาเขาก็เลยจะเอาแอร์ตัวเก่า ออกนะ
Hindi katulad nung isa. Kababasa na ko lang, oh. Yan, oh, gapo.
Did you start?
Yeah. นี่ค่ะทุกคนช่างเขากำลังจะตัดสายไฟแล้วก็จะเอาอันใหม่ค่ะใส่นะคะทุกคนอืมอืมอืมช่างเขาก็ตัดออกแล้วแอร์ตัวนี้ยายมะลิเพิ่งซื้อแค่สามปีนะทุกคนแต่ว่าเป็นไรไม่รู้พังซะแล้วอืมอืม
Oh. Bitin ko dun.
Ang galing ah.
นี่คือตัวข้างในค่ะทุกคนตอนนี้ช่างเขากำลังจะออก มันจะมีตัวข้างนอกตัวข้างในเนาะนี่คือตัวข้างในช่างเขากำลังจะออก
Freon leak.
อ๋อช่างเขาบอกว่า
Mm.
อ่าที่ aircon เสียเพราะว่าตรงนี้ตรงนี้ค่ะทุกคนตรงนี้มันรั่ว พอฟรีออนมันรั่วมันก็จะทำให้แอร์ไม่ทำงานนะคะทุกคน อันนี้ช่างเขาบอกมาอ่าอืม
Yeah.
That's why it's not working huh because it's leaking freon.
Yeah, leaking Freon.
The freon leaking, so it go to the compressor, something like that or no? Not
Uh, the the pre- the
yeah.
uh, the the Freon is the one to make it uh, cold. Uh,
อืม
so, cold area.
อืม
Okay. Okay.
อ๋อค่ะอันนี้เครื่องใหม่ใส่แล้วค่ะ เครื่องเก่าก็ถอดออกแล้วนะ อันนี้ก็เครื่องใหม่ใส่อืมนี่ค่ะช่างเขากำลังประกอบของทุกคนวันนี้ค่ะข้างในช่างเขาก็เอาเครื่องใหม่ใส่แล้วค่ะนี่คือเครื่องใหม่อืมอันนี้ตัวข้างในนั่นตัวข้างนอกค่ะทุกคน อันนี้ตัวข้างใน ช่างเขากำลังติดตั้งอยู่ตอนนี้ นี่ยายมะลิก็พาอ่าทุกคนมาดูยายมะลิแอร์เสียที่ร้านติดตั้งแอร์ใหม่ แล้วก็ไปซื้อแอร์ใหม่ แล้วก็พาตาโจไปฉีดวัคซีนด้วยวันนี้ ตอนแรกยายมะลิก็ว่าจะฉีดกับตาโจค่ะทุกคนแต่ว่าเขาบอกว่าอายุไม่ถึง เขาเข็มที่สี่เขาให้ฉีดอ่าเฉพาะคนที่แบบว่าห้าสิบขึ้นไปถึงจะฉีดได้ยายมะลิเขาบอกอายุไม่ถึงเขาไม่ฉีดให้ เพิ่งรู้ตัวว่ายังเด็กอยู่ <laughs> อยากจะฉีดเข็มสี่กับเขาแต่ว่าอ่าที่นี่เขายังไม่ฉีดให้เนาะยายมะลิก็ได้แต่ฉีดเข็มสามของยาวัคซีนโควิด สิบเก้า เนาะยายมะลิก็เลยไม่ได้ฉีดได้ฉีดแต่พ่อตาโจคนเดียว แล้วก็วันนี้ช่างเขาก็เลยมาติดแอร์ใหม่ให้ยายมะลิแล้วค่ะนี่ค่ะเย็นสบายแล้วร้านยายมะลิถ้าไม่มีแอร์ร้อนมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าอ่ามันทำกับข้าวเนาะเวลาทำกับข้าวเนาะความร้อนระอุขึ้นมา แล้วก็ทำให้อากาศมันร้อนมากก็เลยต้องมีแอร์นะถ้าไม่มีแอร์ทำกับข้าวไม่ได้เลยยายมะลิเหงื่อแตกท่วมตัวเลย <laughs> ก็เลยต้องมีแอร์เนาะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ยายมะลิด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ คลิปใหม่ๆของยายมะลิค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ